ตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัตว์นะโมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัตว์นะโมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัตว์สีวลีจากมหาเถโรเทวตาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทมิหิอาหารมว่วนทามิตังสัทธา สีวลีจักมหาเถโรยักขัเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจญญาทิมิอหังวันทามิตังสัตาสีวลีเถระคุนังเอตังสุธิลาพังพะวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวะตานรักปูชิตโตโสรโหปัจญาทิมิอหังวันทามิตังสัตา สีวลีจักมหาเถโรยักขัเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระคุนังเอตังโสธิลาพังพาวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวตานรักปูชิตโตโสรโหปัจญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธา สีวลีจักมหาเถโรยักขะเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจญยาทิมิอหังวันทามิตัทธาสีวลีเถระคุนังเอตังโสธิลาพังพาวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวตานรปูชิตโตโสรโหปัจญยาทิมิอหังวันทามิตัทธา สีวลีจักมหาเถโรยะักขะัเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจญญาทิมหิอาหางวันทามิตัทธาสีวลีเทระคุนังเอตังสุธิลาพังพะวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวตาระภูชิตโตโสรโหปัจญาทิมหิอาหางวันทามิตัทธา สีวลีจากมหาเถโรยักขคเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสัทธาสีวลีเถระคุณนังเอตังโสธิลาพังพาวันตุเมสีวลีจากมหาเถโรเทวะตานระปูชิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสัทธา สีวลีจักมหาเถโรยักขะเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระคุนังเอตังสสธิลาพังพวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธา สีวลีจักมหาเถโรยักขะเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจญยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระคุนังเอตังสุธิลาพังพะวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวะตานระปูชิตโตโสระโหปัจญยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธา สีวลีจักมหาเถโรยะักขะัเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระคุนังเอตังุทธิลาพังพาวันตุเมสีวลีจักมหาเถโรเทวตานรัปปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตัางสาัทธา สิวลีจักมหาเถโรยักขักเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจยาหิมิอหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุกนัเอตังสสถิลาพังพวันตุเม